พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการ สรุปถึงนโยบาย ที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียง และก็สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ในรอบ ที่การเลือกตั้งเมื่อ 3 กรกฎาคมปี 54 ขณะนี้ รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำได้บริหาร มาร่วม 9 เดือนนะครับ ซึ่งพรรคก็ได้ดำเนินการ ในการ ตรวจสอบ ว่านโยบายที่ได้ ดำเนินการหาเสียงรวมทั้ง นโยบายที่รัฐบาล ได้แถลงต่อสภา ซึ่งเป็นนโยบายที่ทำไปแล้ว โดยเฉพาะเป็นนโยบายเร่งด่วน 16 ข้อ ในปีแรกนะครับ ที่สำคัญ วันนี้นโยบายสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างความปรองดองนะครับ ของคนในชาติ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลเอง โดยเฉพาะมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำก็ได้มีการ ดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดความปรองดอง เราได้เห็นได้ว่ามี การศึกษา การตั้งคณะกรรมการ วิสามัญเรื่องความปรองดองจนมีผลศึกษา ผ่าน การประชุม ของรัฐสภาผ่านสภาผู้แทนราษฎรและนำผลศึกษาส่งไปยังรัฐบาลแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นนโยบายเร่งด่วนหนึ่งใน 16 ข้อข้อที่ 1 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็มีความก้าวหน้า เรื่องที่2ครับที่เราตรวจสอบ แล้วก็เห็นว่าดำเนินการและมีความชัดเจน และก็มีผลเป็นที่ยอมรับของประชาชนจากผลโพลสำรวจต่างๆ คือนโยบายการป้องกันและการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผลของการจับกุม ซึ่งวันนี้สะท้อนว่าการ เสพนะครับของประชาชนลดลงถึงร้อยละ
ใส่แล้ว
จากเดิมนะครับ ที่มีการเสพยาเนี่ย
ไอเนี้ยมันเย็นบางทีใส่
หรือการ
ไอ้ที่มันเย็นมันดี
ขายยาเนี่ย 100% เนี่ยลดลงไปถึงประมาณเกือบ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้อันนี้มาแล้ว แต่เนี่ย
70.50% นี่คือยังเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นความสำเร็จของ ทางพรรคและก็ทางรัฐบาลนะครับ เรื่องที่3คือการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ อันนี้ก็มีการดำเนินการ ที่มีการ ร้องเอาผิดรวมทั้งการตรวจสอบโดยใช้ช่องทางขององค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรม และที่สำคัญยังใช้ช่องทางของกรรมาธิการต่างๆในสภา โดยที่มีการยื่นร้องโดยสมาชิก ของพรรคภาคประชาชน รวมทั้งการทำหน้าที่ของสมาชิกพรรคในฝ่ายรัฐบาลที่มีการปราบปรามการทุจริต ซึ่งอันนี้เราก็มีผลความน่าพอใจถึง 45% นะครับ ว่าวันนี้ 9 เดือนเนี่ย เรามีความ การดำเนินการการปราบปรามการทุจริตเนี่ยโทษนะไม่ใช่ 45 ครับ โทษนะตัวเลข 55 กว่าเปอร์เซ็นต์ กว่าคือ 55.50 นะครับ ก็มีการดำเนินการ ซึ่งเราเชื่อว่าเมื่อรัฐบาลดำเนินการ เลยไปถึงประมาณอีก ในครบปีก็มีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเรื่องข้อที่4ครับการส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ วันนี้ก็มีมาตรการ ทั้งการฟื้นฟูของรัฐบาลเอง แล้วที่สำคัญยังมีมาตรการในการป้องกันโดยการออกพรก.กู้เงินนะครับซึ่งอันนี้ผมคาดว่าจะมีการเห็นผลที่อย่างชัดเจนที่ จะป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วม และน้ำแล้งซ้ำซากอีกนะครับ แล้วนโยบายที่5เร่งนำสันติสุขและความปลอดภัย ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งวันนี้ก็มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาคท้องถิ่น ภาคความมั่นคง ภาคฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งความมั่นคงเนี่ยก็จะมีการแก้ปัญหาให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้ก็เกิดมีความผลน่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ ข้อที่6นะครับการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและนานาประเทศเห็นได้ว่าทางพรรคเพื่อไทยเอง ก็ได้ประกาศ ในการหาเสียงไว้ว่าเมื่อเป็น แกนนำรัฐบาลเนี่ยก็จะเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ วันนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ไปสร้างความสัมพันธ์และเจริญความสัมพันธ์ทางการค้า กับ หลายประเทศทั้งในอาเซียน ในเอเชียและก็ไป ถึง ในหลายประเทศใน ยุโรปนะครับก็เริ่มประสบความสำเร็จและที่สำคัญมันส่งผลต่อการค้าการลงทุนและสร้างความเชื่อมั่นซึ่งรายละเอียดตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวท่านอดีตรัฐมนตรีวิชัยนริตพันธ์จะมีการ ให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และประเด็นต่อมาคือข้อที่7นะครับ ที่เป็นนโยบายเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสวันนี้เราเห็นว่า ค่าครองชีพนะครับ ของประชาชนที่มีการกล่าวหาว่าแพงทั้งแผ่นดินนั้นวันนี้ ทางพรรคเพื่อไทยก็มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบทั้ง4ภาค และส่งผลรายละเอียดเพื่อยังไปยังกระทรวงพาณิชย์รวมทั้งกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องให้สะท้อนเห็นว่าวันนี้ สิ่งของที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ราคาเนี่ยก็ต้องมีการปรับและการมีการดูแลอย่างจริงจังซึ่งส่งผลให้ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนวันนี้ผมเชื่อว่าลดลงนะครับแต่มีบางสินค้าที่แพงขึ้นก็มีเป็นลักษณะของกลไกตลาดแต่ก็ยังมีการดำเนินการในการที่จะ เร่งรัดให้มีการ ดำเนินตามนโยบายคือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้ประชาชนนะครับ ส่วนในข้อที่8คือยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ย ก็มีการดำเนินการ ในการที่จะสร้างคุณภาพชีวิตทั้งเรื่องการสาธารณสุข และที่สำคัญเรื่องสังคมนะครับรวมทั้งการพัฒนาเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยก็มีการดำเนินการที่มีการกระจาย ถ้าไม่ใช่มีการกระจุกตัวเหมือนในเมืองใหญ่ๆเหมือนที่ผ่านมาก็มีการกระจายโดยทั้ง ในปีงบประมาณปี 55 แต่งบส่วนหนึ่งก็ไป ถูกฟื้นฟูนะครับไปใช้กับการฟื้นฟูอุทกภัยแต่คาดว่าในปี 56 เนี่ยจะมีการดำเนินการที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ และ ข้อที่ 9 คือลดภาษี เงินได้นิติบุคคลเนี่ยก็มีการดำเนินการที่จะลดจาก 30% เหลือ 23% และในปี 56 เนี่ยก็จะเหลือแค่ 20% ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวทางทีมเศรษฐกิจท่านวิชัยก็จะให้รายละเอียดนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาคือ ข้อที่ 10 ส่งเสริมประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนก็มีการดำเนินการ นะครับแม้ในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่จะดูแลสตรีซึ่งถือว่าสตรีเนี่ย เป็น เพศที่สำคัญ นะครับเพราะถือว่าครอบครัวนะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมแต่ก็สำคัญที่สุดในสังคมในการพัฒนาประเทศชาติเมื่อมีการพัฒนาถึงการให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนนะครับเหมือนกับกองทุน SME กองทุน SML นโยบาย SML หรือกองทุนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับ และที่สำคัญก็มีการข้อที่ 11 เนี่ยยกระดับราคาสินค้าเกษตรและเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยก็มีการดำเนินการเรื่องการจำนำ ราคาข้าวการดูแลสินค้าเกษตรเนี่ยก็ถือว่า วันนี้เมื่อมีการประเมินของพรรคเพื่อไทยก็ได้ผลระดับหนึ่งก็มีอาจจะมีปัญหาในเรื่องเทคนิคก็ยังมีการปรับปรุงเพื่อให้การดำเนินการของพรรคและรัฐบาลเนี่ยได้ทำงานไปในการแก้ปัญหาเกษตรกรให้ได้อย่างแท้จริงนะครับรวมถึงให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุน และข้อที่ 12 เร่งเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยววันนี้เราก็มีการ เดินทางของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ที่การสร้างความสัมพันธ์กับนานาชาตินะครับรวมทั้งการเดินทางของ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อดึงดูดนะครับให้นักท่องเที่ยวเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักรวมทั้งให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวมากขึ้นคือตั้งเป้าจากเดิมเนี่ยนะครับ15 ล้านคน ถึง 16 ล้านคนต่อปีเนี่ยเราก็จะดำเนินการที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยจะมีการ ดำเนินการให้ได้ถึง30 ล้านคนและรายได้จาก 750,000 ล้านเนี่ยให้ขึ้นเป็นถึง 1.5 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งขณะนี้ตัวเลขจากรายได้จากการท่องเที่ยวในปีนี้คาดว่าจะมากกว่าจากปี 54 ที่ผ่านมา แล้ว การสนับสนุน การพัฒนางานศิลปหัตถกรรมและสินค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยก็มีการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนเนี่ยลักษณะเหมือนชุมชนเข้มแข็งก็มีดำเนินการที่จะฟื้นโอท็อปนะครับ แล้วก็ทำให้มีการฟื้นเพื่อจะให้สินค้าโอท็อปเนี่ยเป็นสินค้าที่เคยสร้างรายได้ให้ประชาชนปีหนึ่งถึง 5-6 หมื่นล้านเนี่ยกลับมามีรายได้เพิ่มขึ้นให้ได้ปีละ 100,000 ล้านบาทนะครับ ข้อที่ 14 ครับการพัฒนาระบบประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีการดำเนินการ ให้ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยได้จริงๆแล้วลักษณะการรักษาอย่างมีคุณภาพให้ต่างกับที่ผ่านมานะครับซึ่งมันผิดปรัชญาของนโยบายโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคที่เป็นของเดิมที่ไทยรักไทยเคยดำเนินการไว้ และข้อที่ 15 วันนี้นโยบายเร่งด่วนที่ทำไปแล้วและจะดำเนินการในการให้ทันกับการที่นักเรียนจะมีการเปิดเทอมของเด็กป .1 คือจัดหา คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตให้แก่โรงเรียนนะครับกับนักเรียนชั้นประถมเนี่ยซึ่งวันนี้ก็มีการดำเนินการนะครับถึง 1 ล้านเครื่อง จะได้มีการ ดำเนินการนี่คือสิ่งที่ทำไปแล้วและนโยบายสุดท้ายเป็นนโยบายที่มีความสำคัญที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องและต้องการให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงไว้ เราสัญญาประชาคมไว้อย่างไร เราก็ทำตามที่สัญญาไว้นะครับในภาวะในนโยบายเร่งด่วนนะครับก็คือการเร่งรัดและผลักดันการปฏิรูปการเมืองซึ่งเห็นว่าอันนี้ก็มีตรงกับที่รัฐบาลแถลงไว้ในข้อ 1.16 คือข้อ 16 ว่าจะมีการ เร่งรัดให้เกิด สภาร่างรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มีการแก้รัฐธรรมนูญในวาระ ที่2นะครับซึ่งจะมีการพิจารณาต่อในวันอังคารและวันพุธที่ 24 และ 25 นี้ซึ่งเมื่อผ่านวาระ 2 ผ่านไปนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็สู่เข้าวาระ 3 แล้วก็จะมีการ ได้สภาร่างก็เป็นไปตามสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ยืนยันและหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่เราได้ตรวจสอบ ว่านโยบายต่างๆที่หาเสียงไว้ แล้วก็สัญญากับประชาชนไว้ก็มีการขับเคลื่อนผ่านรัฐบาลนะครับและก็เป็นไปตามที่เราได้ ทำนโยบายไว้นะครับส่วนรายละเอียดเรื่องเศรษฐกิจที่มีการพูดถึงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเอง ไม่ได้สนใจประชาชน มัวแต่สนใจการเมืองหรือจะไปแก้ปัญหาทางการเมืองเพื่อช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณรวมทั้งแก้รัฐธรรมนูญเพื่อคนคนเดียวและการทำกฎหมายเพื่อความปรองดองหรือพรบปรองดองนั้นเพื่อคนเดียวนั้นไอ้นั้นไม่เป็นความจริงรายละเอียดในการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับที่พรรคเพื่อไทยได้มีการดำเนินการร่วม 9 เดือนในการที่จะเป็นแกนนำรัฐบาลก็ขอให้ท่านพิชัยนริตพันธ์ซึ่งเป็นส่วนทีมเศรษฐกิจได้ให้รายละเอียดกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน